สวัสดีค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะยินดีนะคะต้อนรับเข้าสู่คลาสเคมีสามเหมือนเดิมนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของแก๊สเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้โลกเราเดินทางมาสู่เรื่องของการคำนวณนะคะกฎคนที่สองแล้วคือ ใครคะเลิก พี่อะไรคะ พี่เกเหรอคะท่าน ท่านบอยพี่ชาวว้าว เกอ่ะลองพูดสิคะท่านบอย พี่ชาว ว้าว เย่ หรือจะพูดสั้นๆก็ได้ท่านบอยพี่ชาวว้าวเกแค่นี้ก็พอนะครับคนแรกจบไปแล้วเรื่องของท่านบอยท่านบอยเนี่ยเขาจะมีอุณหภูมิที่คงที่ ดังนั้นเนี่ยจะเหลือตัวแปรอยู่สองตัวคือ P กับ V เราก็เลยเห็นความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ระหว่าง P กับ V ก็คือมันจะ แปร ผกผันกันนะคะให้หนูนึกถึงหลอดฉีดยาใช่ไหมคะแล้วก็เกิดสูตรในการคำนวณเกิดขึ้นคือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ซึ่งเราได้ส่งสมุดไปเรียบร้อยแล้วในการคำนวณแล้วก็ตรวจสอบความเข้าใจจริงไหมคะอ่ะทีนี้ลูกนะคะวันนี้ลูกเราจะมาอธิบายต่อในส่วนของกฎคนที่สองคือพี่ เชา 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 อ่ะกฎของพี่เชาพี่เชาเนี่ยหรือเขาเนี่ยจะอธิบายความสัมพันธ์ที่เราสรุปกันไปแล้วเมื่อวัน ไหนคะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วยังจำกันได้อยู่ไหมเอ่ย อ่านะคะ ซึ่งเราเนี่ยได้ทำการทดลองเกี่ยวกับสไลด์ใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูกอ่ะสไลด์นะคะ แล้วก็เกิดน้ำร้อนน้ำเย็น น้ำร้อนเกิดอะไรขึ้นยังจำกันได้อยู่ไหมคะ อ้าวเมื่อเอาแก๊สนะคะ ที่มีแผ่นเคลือบใช่ไหมลูกนะคะปรากฏว่า มันพองขึ้นใช่ไหมคะปริมาตรมากขึ้นเพราะอุณหภูมิสูงขึ้นถูกไหมลูกแล้วก็เมื่อนำไปจุ่มในน้ำเย็นเกิดอะไรขึ้นลูก มันหดอากาศมันหดตัวจึงสังเกตเห็นแผ่นฟิล์มมัน ยุบลงไปจริงไหมคะซึ่งครูฟุ๊กได้อธิบายเพิ่มเติมในส่วนของบอลลูนหรือยัง ยังใช่ไหมลูกอ่ะยังเนาะนะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวครูฟุ๊กจะพาเด็กๆไปดูบอลลูนสักหน่อยนะคะบอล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 ลูนบอลลูนบอลลูน โดนเด็กเสียง เฮ้ เด็กๆเวลาที่เราจะอยากอยากเอ่อร้องเพลงเพราะนะคะเอาเสียงออกจากปอด เดี๋ยวเวลาครูพูด เวลาที่ครูฟุ๊กพูดไม่รู้เรื่องนะคะปกติก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ใครใครที่บอกว่าครูพูดไม่รู้เรื่องนะคะกรุณาบอกนะเพราะว่าครูอะโดยพื้นฐานแล้วอะเป็นคนที่มีเอ่อพื้นเพลนะคะจากเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเขาพูดเขมรนะคะเป็นหลัก ซึ่งมันก็จะมีรอเรือค่อนข้างชัดนะคะมันจะรัวมากๆดังนั้นเมื่อไหร่ที่ ครูไม่พูดไม่รู้เรื่องต้องบอกนะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมปลื้ม โอเคเนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูลูกบอลยักษ์กันสักหน่อยนะคะอุ้ยน่ากลัวมากเลยนะคะสอบอนะครับ มันเป็นเพลงนะลูกนะอย่าไปคิดมากนี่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  อารมณ์ เห็นอะไรเหรอทุกคนอันนี้คืออย่างไร What is What is it อ่ะบอลลูนเนี่ยเขาจะมีบอลลูน อ่ะเด็กน้อยจำได้นะบอลลูนเนี่ยเขาจะมีการจุดไฟข้างล่างใช่ไหมลูกในเด็กเห็นไหมลูกไฟมันจะมีอยู่สองดวง เห็นไหมคะ เอาไม่ใช่สองดวงมีสองลักษณะขออภัยมีสองลักษณะคือลักษณะแรกคือไฟอยู่ข้างล่างแบบนี้ กับลักษณะที่สองคือเขามีการพ่นแก๊ส แล้วมีสองลักษณะคือไฟข้างล่างกับไฟที่อยู่ด้านบนดังนั้นเนี่ยบอลลูนเนี่ยจะมี T อุณหภูมิอยู่สองแบบคืออุณหภูมิตอนที่เขาอยู่ข้างล่างกับอุณหภูมิตอนที่เขา แผ่ขึ้นไปในบอลลูนดังนั้นเนี่ยมี T อยู่สองอยู่สอง T คือ T ข้างล่างกับ T ด้านบนครูฟลุ้คจะให้เป็น T หนึ่งและ T สอง เด็กๆคิดว่าปริมาตรตอนที่อยู่ข้างล่าง T หนึ่งนะคะบริเวณนี้ลูก เห็นไหมคะเห็นเมาส์กูไหม บริเวณข้างล่างตรงเนี้ย หนูคิดว่าปริมาตรตอนแรกเป็นเท่าไหร่ ไม่รู้ ใช่ไหมคะ แต่เมื่อหนูทำการพ่น อุณหภูมิเข้าไปในบอลลูนหนูคิดว่าปริมาตรน้อยกว่าหรือมากกว่าในตอนแรก คิดว่าอย่างไรคะ มากกว่าเหรอคะ ถูกต้องนะมากกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันมีการเกิดการเผาไหม้แล้วก็ปริมาณของแก๊สมันเข้าไปในบอลลูนถูกไหมลูกปริมาตรก็ต้องสูงขึ้นถูกไหมคะอันนี้ไม่ใช่เป็นคำถามกระตุ้นนะคะแต่เป็นคำถามที่ นำมาสู่ข้อสรุปแล้วเพราะว่ามันเป็นตอนท้ายแล้วนะคะเพราะว่าไม่ใช่ตอนช่วงแลบแล้วถ้าว่าช่วงแลบเนี่ยกูจะกระตุ้นอยู่แล้วก็เป็นเพราะเอ่อคำถามเชิงวิเคราะห์นะคะแต่พวกหนูก็สามารถวิเคราะห์จนสามารถนำเอาความรู้มา มามาประยุกต์ได้ไหมลูกอธิบายสรุปแล้วบอลลูนเนี้ยมันมันลอยได้ยังไง ลอยได้อย่างไรคะ หนึ่งเขามีการจุดความร้อนเกิดปฏิกิริยาการ เผาไหม้การเผาไหม้ เชื้อเพลิงบวกกับเพลิงไฟแล้วก็ แก๊สออกซิเจนได้อะไรฮะถ้าเผาไหม้ได้สมบูรณ์ สมบูรณ์ได้คาร์บอนไดออกไซด์บวกกับน้ำแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เผาไหม้ไม่สมบูรณ์จะมีควันก็คือมีคาร์บอนออกมาด้วยแล้วก็อีคาร์บอนนั่นแหละคือ พี เอ็ม สองจุดห้า อีควันควันสีดำๆนั่นแหละคือ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะอ่ะดังนั้นเนี่ย สรุป เกิดการเผาไหม้แก๊สเข้าไปในไหนลูก บอลลูนดังนั้นเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นปริมาณของ ปริมาณของแก๊สที่เข้าในบอลลูนเยอะขึ้นไหม หนูคิดว่าตอนแรกบอลลูนมีอากาศข้างในไหม มีนิดหนึ่งแต่ยังแต่ยังอาจจะยังไม่พอใช่ไหมลูกแต่เมื่อเราจุดไฟปุ๊บอุณหภูมิสูงปริมาตรก็จะเป็นอย่างไร ก็จะสูงดังนั้นอุณหภูมิสูงปริมาตรก็จะสูงตามไปด้วย ยังจำได้อยู่ไหมคะยังจำได้อันนี้คือลักษณะของบอลลูนซึ่งชาลส์ท่าน พี่ชาล เขาก็ได้นำเอาบอลลูนนี่แหละมาอธิบายคนอื่นก็เลยเชื่อแล้วก็เลยเป็นกฎของชาลก็เลยเป็นกฎของเขา ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนะคะก็เลยเป็นกฎของพี่ชาวนั่นเองนะคะซึ่งพี่ชาวได้พูดถึงเรื่องของความดันไหมลูก เขาได้พูดถึงความดันไหมคะ โอ้ย ไหมลูก เขาได้พูดถึงความดันไหม เขาไม่ได้พูดถึงนั่นหมายความว่าความดันมันจะ เท่าเดิมก็คือคงที่ครูก็เลยให้เขาชื่อว่า พี่ชาว อย่างคนแรกจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นกฎของบอย ให้หนูสังเกตที่ท่านบอยคือตัว T ตัว T คืออุณหภูมิจะคงที่ทำไมต้องเรียกว่าท่านบอยเพราะอุณหภูมิมันจะคงที่ทำไมครูฟลุ้คจึงเรียกชาวว่าพี่ชาวเพราะพี่คือ P P มาจากคงที่เห็นไหมลูก ก็เลยเป็นที่มาของท่านบอยพี่ชาวเดี๋ยวจะมีวาวเกอีก นะคะเดี๋ยวก็จะมีท่านพี่อะโวกาโดอีก มีทั้งสี่คนเลยนะ นะคะอ่ะดังนั้นเนี่ย concept สำคัญแล้วก็ลำดับการเรียงลำดับสำคัญจะทำให้หนูเข้าใจได้ ซึ่งนะคะ ในบอลลูนเนี่ยครูฟลุ้คได้เกริ่นไปแล้วว่ามันจะมีอุณหภูมิอยู่สองส่วนคือ ที หนึ่ง กับ ที สอง และ วี หนึ่ง กับ วี สอง ดังนั้นเนี่ยมันจะมีการคำนวณนะคะที่เกี่ยวข้องกับสองสถานการณ์นี้ นะคะอ่ะเด็กน้อยจำได้นะเดี๋ยวให้ตัวแทนของแต่ละกลุ่มลงมารับสมุดอ้อขออภัยมารับหนังสือตามจำนวนของคนในกลุ่มตัวเองตรงนี้เลยลูก ใช้เวลาหนึ่งนาทีนะคะรับรับเสร็จปุ๊บหนูเปิดหนังสือไปหน้าสิบหกนะคะ รับเสร็จปุ๊บเปิดหนังสือไปหน้าสิบหกนะคะ รับเสร็จปุ๊บเปิดหนังสือไปหน้า สิบหกนะคะ เสร็จปุ๊บเปิดหนังสือไปหน้า สิบหก บางทีอ่ะการที่เป็นครูฟลุ้คอ่ะ ไม่มีความสุขที่สุด เพราะว่า ก็ พระมารดาโทรมานะฮะ ใน โอเคค่ะ แจกหรือยังแจกไปแล้วเปิดไปหน้าสิบหกนะลูกนะสิบหกกับสิบเจ็ด นะครับอ่ะเด็กน้อยหาครูผู้ขออนุญาตนั่งนะครับแต่ว่าอาจจะได้ ไปตามโต๊ะอยู่วันนี้จะเป็นลักษณะของการคำนวณนะคะ นะครับอ่ะเด็กน้อยจับเนื้อหาจากสถานการณ์ตรงนั้นนะลูกเราจะสามารถคำนวณ ได้ นะครับแต่วันนี้ครูฟุกไม่อยากสอนเราเลยอ่ะครูฟุกอยากให้หนูเนี่ยลองศึกษาในหนังสือก่อน ลองศึกษาตัวเองสิ ว่าเข้าใจอย่างไรแล้วเดี๋ยวครูเนี่ยจะสุ่มกลุ่ม เดี๋ยวจะให้คิดคนเดียวก่อนว่าตัวเองเข้าใจถูกหรือเปล่าแล้วก็ลองปรึกษากันในกลุ่มแล้วครูจะสุ่มและสุดท้ายครูจะสอน ซึ่งการเรียนแบบนี้เป็นการเรียนแบบ ให้หนูอะได้ช่วยตัวเอง นะคะให้มัน active สักหน่อยเพราะว่าถ้า ฟังครูอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ active ไม่ได้คิดนะครับเด็กน้อยจอมเต้ขาเปิดไปหน้าสิบหกกับเปิดไปหน้าสิบเจ็ดมันจะมีตัวอย่างที่สามและตัวอย่างที่สี่หนูทำความเข้าใจตัวอย่างที่สามตัวอย่างที่สี่ซึ่งสูตรที่ใช้ในการคำนวณของชาวอยู่ในหน้าอะไรเลย สิบหกตรงนี้หนูสามารถใช้ความรู้ตรงเนี้ย วี หนึ่งหารด้วย ที หนึ่งอุ้ยคุณไม่ได้บอกแล้วไม่เอาไม่เอาหนูต้องศึกษาเอง ไม่เอาฟุกใจเย็นเราเป็นโค้ช เราเป็นโค้ช เราเป็นโค้ชนะคะเราจะไปพูดอะไรเยอะไม่ได้ ให้หนูได้ศึกษาเด็กๆค่ะหนูอาจจะเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้ครูให้เวลาพวกหนูได้ศึกษา เนี่ยในเดี๋ยวเราจะเรียนมหาลัยเราจะรู้เลยต้องศึกษาเอง ต้องอ่านหนังสือให้เป็นอ่ะเด็กน้อยขาใช้ความรู้เนี่ยโหลดสูตรตรงนี้ที่ครูไฮไลท์ และหนูเนี่ยลองทำความเข้าใจในตัวอย่างที่สามและตัวอย่างที่สี่ในหน้าสิบหก สิบเจ็ดไม่เยอะนะครับเพราะทำให้เข้าใจครูคงให้เวลา ห้านาที เท่านั้น หนูก็แบ่งกันแต่ว่าแป๊บเดียวเองหรอกนะคะไม่ยาก ลองดูค่ะเขากำหนดอะไรยังไงมีทีหนึ่งเป็นเท่า ลองดูนะคะข้อสามกับข้อสี่ต่างกันอย่างไร อุณหภูมิหน่วยเหมือนกันหรือเปล่า ให้องศาเซลเซียสมาไหมหรือให้ให้เคลวินมาเลยไหม และหนูต้องสรุปให้ได้ว่าสุดท้ายแล้วว่าเวลาคำนวณต้องใช้หน่วยอะไร อ่ะลองดูให้เวลาห้านาทีนะ เท่านั้นนะลูกนะ และช่วยกันให้ได้ที่สุดเร็วที่สุดอ่ะให้เวลาห้าถึงสิบ หมดเวลากี่โมงหรอยี่สิบใช่ไหมคะ อ่ะสองข้อเร็วเลยค่ะสองข้อสองกลุ่มซึ่ง วันนั้นกลุ่มไหนนะโดนนำเสนอนะ หรออุ้ยแต่ว่าวันนี้มันวันใหม่แล้วเนาะ หรอ หนูหนูรู้จักกันแบบไหว้พระไม่รู้ ลองทำดูนะคะ แต่ว่าครูก็เท่าเทียมนะเพราะว่าครูก็สุ่มแล้วจริงๆนะคะ รักเขารักเธอเพราะว่าเธอคือห้องเธอ คือห้องคุณภาพห้องหนึ่งดังนั้นเนี่ยเธอจะต้องได้รับการเลือกเป็นแน่นอน ทุกๆอย่างนะครับ จริงเพราะว่าตอนนั้นเห็นการจัดการในเรื่องของกีฬาสีค่อนข้างดีมากๆและดูแบบทุกคนมีเอ่อ leader ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับไม่ได้เป็น leader แค่คนเดียวแต่ว่าสามารถกระจาย leader ไปยังต่างๆได้ดีมากๆแล้วก็คนที่เป็น leader ของแต่ละฝ่ายค่อนข้างที่จะมี power แล้วก็มีความ เข้าใจใช่ไหมคะเออมันดูแล้วขนลุกอ่ะลูกมันดูแบบแต่คุณไม่ได้ปวดขี้นะคะ ขนลุกจริงๆนะครับเพราะว่า น่ารักห้องนี้น่ารักมากแล้วก็สามัคคีกันนี่แหละเป็นตัวอย่างของห้องคุณภาพห้องหนึ่งนะครับ ช่วยกันเรียนช่วยกันทำกิจกรรมนะครับจะดีที่สุดนะครับ อ่ะเร็วเลยค่ะ สุ่มอีกแล้วนะคะมีอยู่สองสามสี่ห้ากลุ่มเหมือนเดิม ให้กูสุ่มเลยไหมจะได้แบบโฟกัสไปที่ข้อนั้นไม่อยากให้หนูศึกษาทั้งสองข้อ ไม่เพราะว่ามันต้องเปรียบเทียบข้อข้อสามตัวอย่างที่สามตัวอย่างที่สี่ไงว่ามันต่างกันอย่างไร ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมลูก นะคะอ่ะตอนนี้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาศึกษาคลิปครูฟลุ้คออนไลน์นะคะสามารถกรอได้เลยนะคะกรอไปปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะรอดูเพื่อนๆมาอภิปรายผลกัน นะคะลูก ก็ได้ส่งไปแล้วนะคะกลุ่มแรกกลุ่มสองค่ะ ไอ้กลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งค่ะถ้าเป็นกลุ่มห้าเนี่ยคือท่านเลือกเลยนะคะ ของและกลุ่มสามนะคะคือปฏิเสธไม่ได้เลือกเขาเลือกหนูสองรอบเลยนะคะ อัดแล้วค่ะนะคะสองและสามเพราะเวลาจะหมดแล้วนะคะเหลือเวลาสิบนาทีอ่ะเด็กน้อยค่ะหนูเตรียมพร้อมนะมาข้างหน้าได้เลยค่ะตัวแทนสัก ทั้งหมดก็ได้หรือหนึ่งถึงสองคนก็ได้ช่วยเหลือกันนะคะอ่ะมาเลยค่ะด่วน สามารถเขียน iPad ครูได้ทุกเลยนะคะเอาข้อสามก่อน ข้อสามคือข้อสามคือกลุ่มสองไอ้ลูก นะครับอ่ะหนูสามารถใช้ไมค์แล้วก็อธิบายให้เพื่อนฟังคร่าวๆได้เขียน iPad ได้ อ่ะเร็วค่ะ หรือสองกลุ่มมาช่วยกันเลยก็ได้นะ เอาเดี๋ยวว่าข้อสามก่อนสองกลุ่มอาจจะช่วยกันทั้งสองข้อเลยก็ได้นะครับ
เอาคือถามจริง ทำไปรู้
อันนี้อธิบายข้อสี่ อ่ะอ่านส่วนแล้วก็พาเพื่อนทำความเข้าใจ และคุณผู้เขียนคร่าวๆให้เราด้วยแต่ก็สามารถแชร์นี้ได้เลยนะคะดีไหมคะ ดีอ่ะโอเคอ่ะ เด็กๆคะ
อ่านโจทย์ก่อน
เด็ก จบ อ่านโจทย์พร้อมกันหนึ่งสองสาม
ในกระบอก ปิด ปริมาตรสองร้อยห้า
ไปเอาใหม่เดี๋ยวโดนพายุอีกนะ อ่ะหนึ่งสองสาม
ปริมาตรสองร้อย ที่อุณหภูมิ ค่ะ สวัสดีค่ะ อะไร มีหนึ่ง
อ่ะ
ค่ะนี่นะคะโจทย์นะคะก็คือกำหนดให้ V หนึ่งเท่ากับสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะแล้วก็ T หนึ่งเท่ากับสามเจ็ดสามเคลวินค่ะ T T สองนะคะก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบสามเคลวินค่ะแล้วเขาก็ถามหา V สองค่ะ ซึ่งจาก สูตรนะคะก็คือ V หนึ่งส่วนด้วย T หนึ่งเท่ากับ V สองส่วนด้วย T สองค่ะ
ค่ะ เออโอเคได้ได้
เราก็จะแทนค่าลงไปนะคะ V หนึ่งก็เท่ากับสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ ส่วนส่วนด้วย T หนึ่ง T หนึ่งก็คือสามร้อยเจ็ดสิบสามเคลวินค่ะเท่ากับ V สองเรายังไม่รู้ค่าก็ติดตัวแปรไว้ค่ะ ส่วนด้วย T T สอง สองร้อยเจ็ดสิบสามเคลวินค่ะ แล้วเราก็หานะคะด้วยการ ย้ายย้ายฝั่งค่ะก็คือเอาสองร้อยเจ็ดสิบสามขึ้นไปคูณสองร้อยห้าสิบแล้วก็หารด้วยสามร้อยเจ็ดสิบสามค่ะ
ค่ะตัดอะไรได้บ้างคะ
ตัดเคลวินค่ะ
เควินกับเควินแล้วก็เหลือหน่วยสุดท้ายคือหน่วย
มิลลิ
มิลลิลิตรนะคะซึ่งตัวเลขสองร้อยห้าสิบคูณกับสองร้อยเจ็ดสิบสามหารด้วยสามร้อยเจ็ดสิบสามได้เท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยแปดสิบสาม
แปดสิบสามโอเคแสดงว่าโจทย์ข้อนี้อ่ะเขาเนี่ย วิเคราะห์จากโจทย์แล้วลูกนะครับวิเคราะห์จากโจทย์แล้วเนี่ยเขาเนี่ยให้ในส่วนของอุณหภูมิมาเลยใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะเป็นแก๊สไนโตรเจนในกระบอกสูบปิดปิดหมายความว่าจำนวนโมลเท่าเดิมไหมคะปิดเท่าเดิมค่ะเหมือนที่หนูเอาเอานิ้วไปปิดไว้อะค่ะ เนาะนะคะซึ่งเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยมีปริมาตรอยู่สองร้อยห้าสิบมันคือ วี หนึ่ง แล้วก็ในสถานการณ์แรกเนี่ยก็มีอุณหภูมิอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบสามเคลวินจากนั้นลูกทำไงต่อเขาบอกว่าเขาลดอุณหภูมิจากสามร้อยเจ็ดสิบสามให้เป็นสองร้อยเจ็ดสิบสามในเด็กสังเกตนะ เขาลดอุณหภูมิจากสามร้อยเจ็ดสิบสามเป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่ ลดจากสามร้อยสามเป็นสองร้อยเจ็ดสิบสามซึ่งตามโจทย์ของชาวแล้วเมื่อลดอุณหภูมิปริมาตรจะเป็นอย่างไร ของชาวแปรผันตรงหรือแปรผกผัน แปรผันตรงหรือผกผัน แปรแปรผันตรงดังนั้นเนี่ยเมื่ออุณหภูมิลดลงปริมาตรก็ต้องลดลงดังนั้นเนี่ยในใจหนูต้องคิดอยู่แล้วว่ามันต้องน้อยกว่า ต้องน้อยกว่าสองร้อยห้าสิบ ตอนแรกมันเป็นสองร้อยห้าสิบหนูต้องเดาข้างในใจไม่ได้ว่าโอ้อุณหภูมิลงนะดังนั้นปริมาตรมันก็ต้องลดลงตามทฤษฎีของชาวไม่ลูกอันนี้ต้องรู้ในใจ ทีเนี้ยคำถามคือแล้วมันเหลือเท่าไหร่ล่ะ ต้องการตัวเลขที่แน่นอนดังนั้นเนี่ยครูฟลุ้คก็เลย สามารถใช้สูตรในการคำนวณนะครับ เป็น วี หนึ่งหารด้วย ที หนึ่งหารเท่ากับ วี สองหารด้วย ที สองก็ค่ะ T อยู่ข้างล่างเสมอ T อยู่ข้างล่างเสมอ เยี่ยว อ่ะ T อยู่ข้างล่างเสมอนะคะดังนั้นเนี่ย V จะอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็ เด็กๆสังเกตไหมว่าตอนที่เขาคำนวณเนี่ยเขาใช้หน่วยอะไรในการคำนวณเลย โอเคคือเคลวิน นะครับอ่ะสามารถคำนวณได้ดังต่อไปนี้ซึ่งอันนี้คุณครูได้ทำการเขียน นะคะหรือก็แทนค่าไปเลยเหมือนที่เพื่อนอธิบายตะกี้เลยนะคะ วี หนึ่ง สองร้อยห้าสิบ ที หนึ่ง คือสามร้อยเจ็ดสิบสามแล้วก็ วี สอง ติดเอาไว้ส่วนสองร้อยเจ็ดสิบสามเคลวินคืออุณหภูมิครั้งที่สอง ก็ย้ายข้างจากที่ผ่านฐานย้ายขึ้นไป คูณแล้วก็ตัดเคลวินกับเคลวินถูกไหมลูกมันก็จะลงหน่วยมิลลิลิตรแล้วก็หารคูณเลขหารเลขก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบสามมีใครงงไหมคะ มีใครงงไหมลูกทำไมจึงได้หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ก็แค่ย้ายข้างใช่ไหมย้ายอะไรไปลูก ย้ายสองร้อยเจ็ดสิบสามเคลวินขึ้นไป คูณใช่ไหมคะแล้วก็ตัดหน่วย K กับ K มีใครงงอีกไหม คำถามถามได้อ่ะปรบมือให้กับเพื่อนกลุ่มนี้นะคะ สรุปแล้วคุณเอ่อเมื่ออุณหภูมิลดลงปริมาตรลดลงจริงไหมลูก จากสองร้อยห้าสิบเหลืออยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามพอได้ไหมคะ ได้อ่ะต่อไปข้อสองเรียนเชิญเลยเลยข้อสองเรียนเชิญเลยค่ะ อ่ะใช้ของคุณเลยก็ได้นะฮะ หรือจะใช้ของหนังสือ ได้อ่ะจะได้เร็วขึ้นอ่ะโอเควิเคราะห์โจทย์ก่อนนะคะ นี่ของชาว อันนี้ข้อตัวอย่างที่สี่นะคะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยลูกกลุ่มนี้นะคะเป็นโทษอยู่ตรงนี้ค่ะเชิญค่ะ อ่ะเด็กๆอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะข้อที่สี่ เฮ้ยโดนพายุอีกนะ เอาใหม่ one two three let's go
สอง มาดู แก๊สนี้ไปจุ่มลงในของเหลวที่กำลังเดือดที่ความดันคงที่ปริมาตรของแก๊สจะขยายตัวจาก เจ็ดสิบ มิลลิลิตรเป็น เก้าสิบ มิลลิลิตรที่อุณหภูมิกี่องศาเซลเซียส
อ่ะวิเคราะห์โจทย์สักหน่อยลูก
ค่ะจากโจทย์นะคะที่เขาบอกมาว่า อุณหภูมิ สอง องศาเซลเซียสบรรจุในภาชนะที่ยืดหยุ่น เมื่อนำไปจุ่มในของเหลวที่กำลังเดือดความดันคงที่ปริมาตรของแก๊สจะขยายตัวจาก เจ็ดสิบ เป็น เก้าสิบ นั่นแสดงว่าทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าอุณหภูมิมันก็จะต้องเพิ่มขึ้น ตามกฎของชาล ซึ่งเราก็จะหาได้จากสูตร วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ วี สอง ส่วน ที สอง โดยเราจะนำเอ่อ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะลูกอ่ะเด็กน้อยขาเดี๋ยวครูอธิบายเพิ่มเติมจากขวัญจิตเด็กน้อยขาเมนหลักเลยก็คือในตอนแรกเนี่ยเขาบอกอ่ะแก๊สชนิดหนึ่งเนี่ย ตอนแรกเขาคิดที่อุณหภูมิเท่าไหร่ลูกตอบครูให้ได้ก่อน อุณหภูมิหน่วยเป็นอะไรคะ องศากี่องศาตอบครูให้ได้ก่อนสององศาแล้วเขาบอกว่าปริมาตรเนี่ย เขาเนี่ยได้ทำการ จุ่มใช่ไหมลูก จุ่มลงในของเหลวที่กำลังเดือดตอนแรกเป็นสององศานะจากนั้นเนี่ยเอาไปจุ่ม ใช่ไหมลูกเหมือนวันนั้นที่เราเอาสไลด์ไปจุ่มจำได้ไหมคะ จุ่มกี่องศาไม่รู้แต่ปริมาตรเนี่ยเปลี่ยนจากเจ็ดสิบมิลลิลิตรไปเป็นเก้าสิบมิลลิลิตรหมายความว่ามีการเปลี่ยนแปลงของอะไรเกิดขึ้นเลย อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะแต่ที่เขาบอกมาเจ็ดสิบเก้าสิบนี่คืออะไร ปริมาตรดังนั้นเนี่ยเราจะรู้อะไรคะ วี หนึ่ง คือเจ็ดสิบ วี สอง คือเก้าสิบแต่ เราไม่รู้อุณหภูมิตอนที่เราเอาไปจุ่ม แต่รู้แค่ว่า ที หนึ่ง ของเราในตอนแรกคือสององศา สององศาคู่กับเจ็ดสิบมิลลิลิตร ถูกไหมลูก ใช่ไหมคะ แล้วก็เปลี่ยนไปปุ๊บไปจุ่มปริมาตรเปลี่ยนจากเจ็ดสิบไปเป็นเก้าสิบ ใช่ไหมคะ อยากรู้ว่าอุณหภูมิตอนที่จุ่มเป็นเท่าไหร่ แต่เด็กๆสังเกตตอนที่หนูดูในหนังสืออะ โจทย์ให้เป็นองศาถูกไหมแต่ว่าพอคำนวณเขาใช้เป็นอะไรลูก วีดังนั้นเมื่อเขาให้เป็นองศาเซลเซียสหนูจะต้องเปลี่ยนให้เป็นเคลวินเสมอเพราะตามครูอุณหภูมิใช้เคลวินค่ะ อุณหภูมิใช้เคลวินลูก และ T อยู่ตรงไหนเสมอ T อยู่ล่างเสมอ อุณหภูมิใช้เคลวิน ตอนคำนวณตลอดเลย
เลย
แต่ว่าแต่ว่าเวลาไทยแลนด์เนี่ย this is Thailand จะต้องเปลี่ยนจากองศาเป็นเคลวินเป็นเคลวินเป็นองศา ไม่หรอกอ่ะอธิบายต่อได้เลยลูกแทนค่า
จากนั้นนะคะเราก็จะแทนค่า เจ็ดสิบ มิลลิลิตรที่ วี หนึ่ง
อ่าอ่ะชี้สักหน่อยชี้สักหน่อยนะครับ
และหลังจากนั้นนะคะเราก็จะแทนค่าของอุณหภูมิก็คือ สองบวก สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเคลวิน เพราะว่า
สองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม
สองร้อยเจ็ด สองร้อย
เจ็ดสิบสามใช่ไหมลูก
สองร้อยเจ็ดสิบสามองศา
อ่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวินก็คือ หนึ่ง องศานั่นเอง ซึ่งก็จะเขียนเท่ากับ เก้าสิบ มิลลิลิตร ก็คือ เก้าสิบ มิลลิลิตร ก็คือ วี สอง
อ่า
ส่วนด้วย ที สอง ที่เราต้องการจะหา
อ่า
จากนั้นเราก็ทำการย้ายข้างนะคะทุกคน
อ่า
โดยย้าย ที สอง ขึ้นมาอยู่ฝั่งซ้าย และย้ายทุกอย่างไปอยู่ฝั่งขวานั่นเอง
โอเคเจ็ดสิบที่มาอยู่ข้างบนก็ย้ายลงมาหารใช่ไหมลูกแล้วก็สองร้อยเจ็ดสิบห้าเคลวินที่อยู่ข้างล่างก็ย้ายขึ้นไปคูณอ่ะได้อยู่
ใช่ หลังจากนั้นเราก็ทำการตัดหน่วย หน่วยที่เหมือนกันก็คือ
มิลลิลิตรตัดกับมิลลิลิตร ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็นำ เก้าสิบ คูณกับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า และก็หารด้วย เจ็ดสิบได้ค่าออกมาเป็น
โอเค
สามร้อยห้าสิบสี่ เคลวิน แต่ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าในโจทย์เขาถามว่าอุณหภูมิกี่องศาเซลเซียส เราจึงต้องทำการเปลี่ยนอุณหภูมิให้เป็นองศาเซลเซียส ด้วยการที่เราจะนำ สามร้อยห้าสิบสี่ ไปลบกับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เพื่อแปลงเป็นองศาเซลเซียส ซึ่งก็ได้คำตอบเป็น แปดสิบสี่ แปดสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
โอเคปรบมือให้เพื่อนค่ะ อ่ะเด็กๆค่ะข้อนี้กับข้อตะกี้เหมือนกันเลยหนูต้องหา T หนึ่งให้เจอ T สองต้องการหา V หนึ่งหาให้เจอ T V สองหาให้เจออย่าเพิ่งเก็บแป๊บนึงนะคะขออนุญาตแป๊บนึงไม่เกินห้านาทีนะครับอ่ะเด็กน้อยขา V หนึ่งจากเจ็ดสิบไปเป็นเก้าสิบแต่ข้อนี้มีความพิเศษจากข้อเมื่อกี้ตรงที่ว่าอุณหภูมิต้องเปลี่ยนจากสององศาเซลเซียสให้เป็นเคลวิน C ไป K บวก สองร้อยเจ็ดสิบสามในตอนแรกหนูต้องหนูก็เลยเปลี่ยนจากอะไรลูกเปลี่ยนจากสององศาบวกสองร้อยเจ็ดสิบสามหนูเลยได้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เข้าใจไหมลูกเวลาคำนวณเราจะต้องใช้เคลวินในการคำนวณเสมอถ้าหนูใช้องศาปุ๊บผิดปั๊บเลย เพราะว่าต้องใช้หน่วย เอส ไอ โอเคไหมลูกนะฮะอ่ะโอเคทีนี้ในตอนท้ายเนี่ยก็ยังถามต่ออีกว่าอุณหภูมิ ที สองเนี่ยเป็นกี่องศาซึ่ง ตอนคำนวณเนี่ยต้องคำนวณออกมาเป็นหน่วยอะไรลูกเคลวินแต่หนูก็ต้องกลับอีกจากตอนตอบต้องกลับจากเคลวินให้ไปเป็นองศาเซลเซียสอีกอันนี้คือ concept หลักในข้อนี้ดังนั้นสรุปทั้งหมดทั้งมวลที่ครูฟลุ้คกำลังจะอธิบายคือข้อสามตัวอย่างที่สามกับตัวอย่างที่สี่ต่างกันอย่างไรลูก ต่างกันที่การให้ของอุณหภูมิ ข้อแรกให้เคลวินมาเลยถูกไหมครับแทนค่าได้เลย แต่ข้อที่สองหนูต้องเปลี่ยนจากองศาเป็นเคลวินเพื่อคำนวณ และตอนตอบหนูต้องเปลี่ยนจากเคลวินให้เป็นองศา C ไป K บวกสองร้อยเจ็ดสิบสามส่วนถ้า K กลับมา C ต้องลบตรงข้ามกันแค่นี้เอง ดังนั้นลูกเดี๋ยวครูจะส่งคำนวณสองข้อนี้ลงกลุ่มให้เราได้จด นะคะแล้วก็ครูฟลุ้คฝากการบ้านสองข้อหนึ่งกับสอง ซึ่ง ครูไม่ได้ส่งพรุ่งนี้ นะฮะสองข้อนี้กับการจด จดคำนวณวันนี้หนูแค่เข้าใจยังไม่ได้จดอะไรเลยใช่ไหมลูกเข้าใจได้เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนแล้วก็หนูก็กลับไปจดและหนูทำการบ้านมาอีกสองข้อเท่านั้น แสดงแสดงวิธีทำออกมาแล้วก็เดี๋ยวให้ส่งอาทิตย์หน้า โอเคไหมลูก โอเคนะโอเคส่วนพรุ่งนี้ทำใจสบายๆแล้วมาทำแบบ นะคะแต่ว่าถ้าใครอยากเคลียร์ก็เคลียร์ได้เลยอ่ะต่อไปเป็นวิชาอะไร กิจกรรม ใช่ไหมลูกอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ออนไลน์ครูฟลุ้คขอลาไปก่อนนะคะฝากการบ้านสองข้อนี้ด้วยนะคะ สำหรับ